โอเค สวัสดีทุกคนนะ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง Yuanyuan cardfright เหมือนกันเหมือนเดิมนะ เอาล่ะ วันนี้เราก็จะมาจัด deck list ของ deck แมกโนเลียเกรดสี่นั่นเอง ซึ่งวันนี้อะไรก็จะเป็นเซตนี้ ซึ่งใส่เป็นแมกโนเลียปกติเลย ก็รู้กันอยู่แล้วนะ ไอ้นี่ ถ้าโดนไอ้นี่ ride ทับเปิดกองหนึ่ง แล้วก็ call ถ้าเป็น unit call ลงมาได้ ถ้าไม่ใช่เข้า soul ใช่ไหมอ๋อ ต้องเป็นเกรด2หรือต่ำกว่า call ลง rear ถ้าไม่ใช่เข้า soul โอเค ใบนี้ลง ใบนี้ถ้าสมมติโดนแม็กทับ สามารถ soul blast หนึ่งเปิดกองถ้าไม่ใช่ unit ถ้าไม่ใช่ unit เอาขึ้นมือ แล้วก็แมกโนเลีย counter blast เมื่อตี counter blast แล้วก็เลือก rear หนึ่งใบ ตีแถวหลังได้ถ้า persona ก็บวก5,000แล้วก็เลือกสามตัว แต่ว่าเราจะไม่ใช้แมกโนเลียร่างเก่าแล้ว โอเค แล้วก็ใช้เป็นร่างใหม่ เริ่มต้นที่เกรดสี่นะ แล้วก็จะ อันนี้คือเราใส่แบบไม่มี promo เลยครับ โอเค ใส่สี่ใบ เป็นแมกโนเลียเอลเดอร์ ซึ่งความสามารถของมันก็ความสามารถเมื่อถ้าสมมติลง vanguard สามารถเอาการ์ดหนึ่งใบจาก soul call ลง rear ได้ แล้วก็ถ้าสมมุติใน soul บนสนามมีแมกโนเลีย rear guard ทั้งหมดจะสามารถโจมตีแล้ว intercept จากแถวหลังได้ แล้วก็จะบวก5,000ทุกใบ ก็เป็นใบปกติ แล้วก็ใส่ใบนี้สี่ใบ ซึ่งเดี๋ยวอันนี้เราจะไปอธิบายอีกทีว่าทำไมถึงต้องใส่ ใบนี้จะเป็นใบปกติเลย retire ตัวเองแล้วก็เลือก unit หนึ่งใบบวก10,000เลือก rear ไม่ใช่ unit นะ เลือกได้แค่ rear guard นะใบเนี้ย เลือก rear guard ได้บวก10,000ไปต่อไป ใบนี้ใส่กวางสี่ใบ ซึ่งกวางใบนี้บอกว่าเมื่อลง rear guard ตัวเองจะบวก10,000แต่ว่าจะขยับย้ายที่ไม่ได้ ก็คือลงแล้วลงแล้วตรงนั้นเลย รอ turn หน้า ก็สามารถเนี่ยแล้วก็ใส่ไอหมีมีเขาสี่ใบที่บอกว่าเมื่อตัวนี้ตี counter rear อยู่แถวหลัง เมื่อตัวนี้ตี counter blast เลือก rear guard ใบอื่นหนึ่งใบจะ power เพิ่มตามจำนวน power ของ unit นี้ ก็เอาง่ายๆถ้าสมมุติเราเปิดเจอ over มาให้ใบนี้หมดเลยอะแล้วให้ใบเนี้ย แล้วแปลว่าเราก็สามารถให้อีกตัวได้บวกหมื่นบวก100 ล้าน หรือว่าจะเป็นไอเนี้ย retire ตัวเองแล้วก็เอามาบวก power ให้ตัวนี้ ก็จะตีแรงขึ้นไปอีก โอเค ไปต่อไปใส่สี่ใบ เป็นของใบนี้ ใส่สี่ตัวนี้บอกว่าเมื่อลง rear guard soul blast หนึ่งแล้วก็เลือกตัวเองจาก drop zone call ลง rear guard ที่มี unit อยู่ แล้วก็เมื่อตัวนี้ติดถ้ามีแมกโนเลียติด ถ้ามี van มีคำว่าแมกโนเลียจะบวกอีก5,000ก็จะกลายเป็นตี14,000เอ้ย19,000เพราะว่าบวกจากอีกแมกโนเลีย แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวที่ ตัวนี้ก็เอาหลังจากนั้นแล้วก็มาบวกกับไอตัวของไอนี้ก็ได้ แล้วก็ต่อไปเกรดหนึ่งแล้วก็ใส่เป็นไอตัวของฟันเหยิน ตัวนี้บอกว่า เมื่อตัวนี้ตีอ่ะตัวการ์ดต้องการ์ดสองใบเท่านั้น ซึ่งมันเป็นตัวที่น่ารำคาญมากเลย ตัวเราเจอคือบอกเลยโดนปั่นมากเลยอ่ะ คือมันเป็นตัวที่ตี13,000นะ แต่ว่ามันขอสองใบอ่ะ มันเป็นตัวที่บ้ามากเลยอ่ะ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ไปต่อไปก็ใส่เป็น PG PG ดิไม่ต้องทิ้งสีไปต่อไปใส่ออเดอร์วิญญาณสองใบ เทคของมันก็คือ soul blast หนึ่งแล้วก็ถ้าแล้วก็เลือกการ์ดที่มีเกรดหรือเท่าเกรดเท่ากับหรือว่าต่ำกว่า van หนึ่งใบ call ลง rear guard แล้วก็ไอตัวนั้นที่ call มาจะบวก5,000ก็ปกติ over ใส่ over เขียว front trigger ใส่เป็น front 20,000สามใบนะครับผม ต่อไปนะเราก็จะใส่เป็นฮิวสี่ใบ แล้วก็คีใส่แค่สี่ใบ คีใส่สี่แล้วก็ใส่เป็นดอ แล้วก็ใส่เป็นดอสี่ถามว่าทำไมถึงใส่ดอสี่ทำไมถึงใส่ดอสี่คือเราเป็นเกรดสี่แล้วใช่ไหมคือถ้าเกรดสี่ไม่ขึ้นแล้วก็ตายใช่ไหมเราเลยต้องมีดอเพื่อที่จะได้เอามาหาเกรดสี่ได้ เอามาหาเกรดสี่อย่างเดียวเลย ก็วันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ